สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาใส่เบ็ดกบนะครับ ลองใส่เบ็ดกบลองเบิง นี่ครับผม เบ็ดกบผมก็ เอามาสามสิบหลังนะครับ ผมสิมาใส่เลาะไอ้ หิมป่าลองเบิงว่ามันสิมีกบบ่นะครับสิเป็นจังได ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ โอ้ย โอ้ ยุงเยอะยุงเยอะ ติดหากไหม ใส่ตัวใหญ่ๆสิ ฮะ มีกบวะพี่น้องลองเบิ่ง ผมขออนุญาตลาพี่น้องไปก่อนครับจังถามมาลุ้นผลงานกันครับผม สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม กับผมบรรยากาศตอนสดเช้า มาเลาะเบิ่งเบ็ดกบกันครับสิมีกบบ่ ลองเบิ่ง อืมบ่มีกบอีหลีพี่น้อง เนี่ย เหยื่อเหยื่อยังคือเก่าเลยครับ เบิ่งเลาะน้องนอกครับ ข้างในบ่มีกบ เอ้า ถือแล้วครับนี่ ถือครับผมนี่ อืมกบน้อย โอ้ย จักมันยุ่งจักมัน แมงวันหลายแฮง หลอดบ่ <laughs> หลอดเพียงยังใดก็คือบ่เอาเด้อพี่น้อง แสดงว่ามันน้อยไป โอ้ย แม่งอิหยังนี่ โอ้ย เออ เออ ฮะ กบ โอ้ โอ้หลังอีกถือครับ นี่ ดิงดองดิงดอง โอ้โห เป็นกบปีนี่แหละครับเนี่ย แต่ว่า เด็กปนอยู่เนี่ย ปนอยู่เด็กปนไป ตัวหน่อยตัวใหญ่ มันมีกบพี่น้องเอ้ย แผ่แว่เลยครับ ตาย แม่นบ่คือบ่ติง บ่หักขาได้พี่น้องตัวใดหลอดก็คือ แสดงว่ามันยังหน่อยไป เอาตะข่ายแบบ นี่แหละมาใส่ จะสิได้หู เดินแบบนี้ กบมักครับเก็บครับ <laughs> ตะกบหน่อย ใส่เดือนใหญ่หลายกินบ่ได้ นี่ครับผม สังเกตเบิ่งขนาดใส่เดือนใหญ่ๆมันกินบ่ค่อยได้ <laughs> กบตัวตัวหน่อยเยอะอึ๊บ นี่ครับผม กินบ่ได้ โอ้ยถืออีกแล้วครับ นี่ครับผม มินิหน่อยครับ มินิน้อย นี่ ครับพี่น้อง นี่ สี่ตัว มันทันได้ใหญ่นะครับพี่น้องก็มาลองเบิ่งครับพอได้ปนอยู่ครับผม ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามครับที่สำคัญอย่าลืมครับกดกระดิ่งไว้จังบ่พลาดคลิป ที่ต่อไปสิมีหยังก็ท้ารุ่นทาเบิงครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ